สะดือบอกนิสัย อ่านคนจากสะดือ บ่งบอกตัวตนลึกๆ สะดือของคุณเป็นแบบไหน คุณเคยสังเกตบ้างไหมครับ ถ้าคุณแทบไม่เคยสังเกตเลยว่า สะดือของคุณเป็นอย่างไร วันนี้ ผมขอชวนคุณมาอ่านคนจากลักษณะสะดือ ตามตำราโง่เฮงกันครับ ซึ่งจุดหมายของการดูสะดือ บอกนิสัยนี้ ก็เพื่อทำความรู้จักตัวตนของคนใกล้ตัวของคุณมากขึ้น อันจะเป็นประโยชน์ต่อการปรับตัวเข้าหากันต่อไป สะดือของคุณจะบอกอะไรได้บ้าง มารับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ สะดือกว้างและลึก คนที่สะดือกว้างและลึก ส่วนใหญ่เป็นคนมีอำนาจวาสนา องอาจ กล้าหาญ ไม่เกรงกลัวสิ่งใด เป็นคนสู้ชีวิต ต่อให้ชีวิตสู้กลับก็ไม่กลัว ขอบุกบั่นค้นฟ้าคว้าดาวอย่างบ้าคลั่งต่อไป เรียกได้ว่า เป็นนักสู้ผู้มีความอึด ถึกทนตัวจริง ลักษณะนิสัยพื้นฐานของคุณ คือเป็นคนหยุกหยิก อยู่ไม่สุข นั่งนิ่งๆไม่ได้ ต้องหาอะไรทำตลอดเวลา การได้ท่องเที่ยว ได้ทดลองสิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณรู้สึกดีมากๆ ในทางกลับกัน ถ้าต้องทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ คุณจะห่อเหี่ยวแบบสุดๆ สะดือตื้นและแคบ คนที่สะดือตื้นและแคบ ส่วนใหญ่เป็นคนที่คิดซับซ้อน ยากต่อการคาดเดา และหลายคนอาจถูกคนรอบข้าง ให้คำจำกัดความว่าติดแตก เนื่องจากเป็นคนที่มีลักษณะนิสัย หรืออะไรบางอย่างที่แปลกกว่าชาวบ้านแบบสุดๆ ลักษณะนิสัยพื้นฐานของคุณ เป็นคนโลกส่วนตัวสูง มีเอกลักษณ์ ไม่ค่อยชอบอะไรอย่างชาวโลกสักเท่าไหร่ ไม่ได้หมายความว่า คุณจะยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เพราะอันที่จริง คุณเป็นคนที่ take care คนอื่นดีมากๆ สะดือเล็ก คนที่สะดือเล็ก ส่วนใหญ่จะเป็นคนรักสบาย ชอบใช้ชีวิต slow life หลายคนอาจถูกตั้งฉายาว่า ทำอะไรเชื่องช้าเหมือนเต่าคลาน หรือไม่ก็ทำอะไรช้าเยี่ยงตัวสล็อต แต่อย่างน้อย คุณก็ใส่ความรอบคอบกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ ลักษณะนิสัยพื้นฐานของคุณ คือเป็นคนมินิมอล ยึดวิถีค่อยเป็นค่อยไป แม้ถูกมองว่า ขี้เกียจในหลายๆครั้ง แต่การที่คุณได้คิดทบทวน ก่อนลงมือทำจริงจัง ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดี ยังไงก็อย่าช้าเกินไป จนกลายเป็นดินพอกหางหมูละครับ สะดือใหญ่ คนที่สะดือใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นคนใจใหญ่ โอบอ้อมอารี หากมีอะไรที่คุณพอจะให้ความช่วยเหลือได้ คุณจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้แก่ผู้ต้องการโดยไว ซึ่งบางทีก็ไวเสียจนลืมคิดไปว่า ผลจากการกระทำนั้นอาจทำให้ตนเองเดือดร้อน ลักษณะนิสัยพื้นฐานของคุณ คือเป็นคนเอาจริงเอาจังกับชีวิต แอบซีเรียสพอตัว อาจเป็นเพราะประสบการณ์หลายอย่าง สอนคุณว่าอย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนหน้าซื่อใจคด แม้จะระวังตัวเก่ง แต่คุณก็ยังดูแลทุกๆคนได้เป็นอย่างดี สะดือจุน คนที่สะดือจุน ส่วนใหญ่เป็นคนเปิดเผย มีความกระตือรือร้นสูง แถมยังเป็นคนประเภทคิดไวทำไว ปิ๊งไอเดียอะไรได้ ต้องรีบลุกไปทำทันที เพราะขี้เกียจนั่งรอให้โชคชะตาบันดาลให้ความสำเร็จมาให้ ออกจะใจเร็วด่วนได้อยู่เหมือนกัน ลักษณะนิสัยพื้นฐานของคุณ คือเป็นคนดื้อแพ่ง ชอบเอาชนะ รักการเป็นจุดสนใจ มักเป็นศูนย์กลางในกรุ๊ปของคุณอยู่เสมอ ลองคุณได้เชื่อมั่นในสิ่งใดแล้ว ก็จะยึดติดกับสิ่งนั้น แบบเหนียวหนึบไปเลย ไม่เปลี่ยนใจเด็ดขาด สะดือโบ คนที่สะดือโบ ส่วนใหญ่เป็นคนกว้างขวาง ชอบเข้าสังคม ความสดใสส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างอย่างมาก จึงมีโอกาสเข้าไปพัวพันกับความรักที่ซับซ้อนบ่อย ทำเอาคุณเชื่อใจคนยากจากเรื่องแบบนี้ไปเลย ลักษณะพื้นฐานของคุณ คือเป็นคนมีกำแพงในหัวใจ ไว้ใจคนยาก ต่อให้คุณจะเหมือนคน friendly แค่ไหน แต่ในใจนี่ มีห้องลับสลับซับซ้อนสุดๆ เพราะคุณเชื่อว่า ความสนิทสนมมีหลายเลเวล และไม่ใช่ทุกคนที่จะไว้ใจได้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง